ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องທຸກຜູ້ທຸກคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวพลบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮาสิพาไปยกไอ้โง่คือเก่า ไป <coughs> ไอ้โง่อยู่ไส ໄປ ຍ່າງໄປ เมื่อกี้ลืม โอเค ດຽວຍ່າງໄປຍົກໄອ້ໂງ່ນຳກັນເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືຊິໄດ້ນ້ອຍມື້ນີ້. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍແນ່ນອນ ເພາະວ່າເຮົາມາລົງໄວ້ປະມານຈັກວັນລຸງ 5 ສັບດາ ມາລົງໄວ້ 5 ສັບດາ 5 ມື້ ມາລົງໄວ້ສັບດາໜຶ່ງຫັ້ນນະ ມາລົງໄວ້ສັບດາໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາເອົາຂຶ້ນມື້ນີ້. ໂອເຄ ດຽວໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍ. ເຮີ້ຍ ແຕ່ເລີ່ມບໍ່ທັນ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຕົວນີ້ຕົວພຸ້ນຫັ້ນຫຼາຍ. ໂອ້ ກູຕົກໃຈ. ເຮີ້ຍ ຕາກ້ອງ ຕາກ້ອງ.
ເລື່ອງ
ລູກມັນບັກຫາ มึงຊິມາຖ່າຍແຕ່ກູໄດ້. ก็โอเคครับทุกคน เราก็มาหาไอ้โง่เราเหมือนเก่า ຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກໄທກໍບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດດອກ ຕ້ອງພາກເປັນພາສາລາວ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເລີຍມີປານິນ ປາດຸກ ແລ້ວກໍຈັກປາຫຍັງ
ຊັອກເກີ
ປາຊັອກເກີ ຊັອກເກ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ຂ້ອຍຮູ້ຈັກແຕ່ວ່າປາຄໍ່ໃຫຍ່. ມື້ນີ້ເຮົາກໍ
ກັບປາເຂັງບໍ່
ຍົກຢູ່ນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປຍົກຢູ່ໜ້າຫໍພັກອີກອັນໜຶ່ງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຄັນເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດກະດິ່ງນີ້ເດີ.
ມັນອອກກັນຢູ່ ປາດຸກໃຫຍ່ນະ.
ກ່ອນຊິພາໄປເບິ່ງໄປຊົມກະ ຫຼາຍໆຄົນກໍຄືອາດ ຄືມື້ນີ້ກໍຄືຊິນອນຢູ່ເຮືອນດອກ ເພາະວ່າວັນຢຸດ ຢຸດບໍ່ຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢຸດ 2 ວັນ. ມື້ນີ້ກໍຄັນນອນຢູ່ເຮືອນກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປເບິ່ງຄລິບບ່າວພົນເດີ ເຂົ້າໄປເບິ່ງໄດ້ ບໍ່ຫ້າມດອກ. ເບິ່ງຢ່າຊິເບິ່ງຊື່ໆເດ້ ເບິ່ງແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມນຳ.
ເບິ່ງແລ້ວຢ່າໄປຫອມແຕ່ແກ້ມເມຍເດີ.
ເອີ ເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍຊິນອນຫອມແກ້ມເມຍຢູ່ຫ້ອງບໍ່ໄດ້ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍກໍນອນຍິ້ມ ແລ້ວກໍກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດກະດິ່ງ. ໂອເຄ. ໂອ້ຍ ປາໂຄດຫຼາຍເລີຍ.
ຫຼາຍສັດໂຕ.
ໄປທາງໃດນີ້ ໄປທາງໃດນີ້?
ເຈ້ຍ ທາງຫຼັງ
ຫຼັງອີກແລ້ວ. ປາດຸກນີ້ຊິອອກອີກຕິ.
ได้หอยก้อยพร้อมได้เฮามื้อนี้
ห้อยก้อยใช่ป่ะห้อยคักแล้ว
หอยก้อยตาย่า
โอ้ย ป้าก็ไล่แต่พี่น้องเอ้ย
สามโต
ที่หากิน
จักไร
แบบง่ายๆ
หากินเป็นยังไงผู้
เด้อ
ดีนะเฮา
ดีนาว เดี๋ยวกัน
ไม่หยังกระดูกซี่โครงไผ
นาวบ่ อยู่นี่บ่อยากไล่อันนี้ป้าอยู่นี่ เพราะว่ามันบ่อยากถือปานใดอยู่นี่
เอาบ่ซ็อกเกอร์ดิ
แต่อยู่หันนั่นไล่แน่นอน
เอาบ่
ปล่อยปล่อยปล่อย ป้าช็อกเกอร์ช็อกเกยังของกูจักดอก มีคนพาเอื่น บักช็อกเกอร์
โอ้โหมันกระโดดข้ามโค้งเลยนะ
กระโดดข้ามโค้งเลย ป้าช็อกเกอร์ ป้าด็อกเตอร์บ่มีบ่ลุง
ปลาด็อกเตอร์กันบ่ได้เอามานำหมด
อุป้าด็อกเตอร์บ่ได้มานำ
ปลาด็อกเตอร์นี่ก็เรียนหนังสือ
มื้อนี้ก็อาจจะว่าบ่หลายปานใดเนาะ โอ้ย เต่าตายคัก
ข่อยว่าแล้วปลานี่มันออกกะลีว่าปลาดุกเนี่ย มันออกทางมันขาดที่ข่อยว่าข้างหลังข่อยนี่แหละเนี่ย มือนั่น
มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยปกติฝนตกคู่มื้อคู่เว้น แต่มื้อนี้ฝนก็อันคือว่าบรรยากาศก็เป็นใจให้ บ่าวพลได้มายกฟ้าแล้วก็ได้เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับเอ้ยได้เบิ่ง
ไปไง
โอเค จับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มือสังหารเท่ากับผู้เก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมก็ไปตัดผมโอ้ยผมยังไม่ทันตัดดอก หรือว่าตัดมาแล้ว เห็นได้บัดนี้
โอ้ปลาดุกมันออก
ถือบ่ไล่อยู่นี่
มันขาดที่ข่อยว่าข้างหลังนี่ดีนะ
เรือตัวเดียวเอ้ยเรือสองตัวปลาดุก
ผู้ดีย่าง ผู้ดีย่างจะคนกิน
ว้า
แกมเบียร์บ้ามันคือซื้อเบียร์กับหมูหมดแก้ว
โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาไปพอกันตอนที่เฮาเอาขึ้นไป
ตอนที่เขาไปย่างวันนี้
โอเคอะไรนะ พูดจังได๋มันลมอยู่นี่ไปบ่ได้
พูดตามขาละ
มีปลาซิวหรือมีลายนะลุง
มาชิวใช้อยู่ในนี่นะ
เออ
เนี่ย
นี่แล้วเขาหมอกมาใช้
ปลาซิวเนี่ยแท้นี่มีนะ
โอ้ยหลาย
กะโอเค กำลังสิขึ้น จักกูได้สิเรื่องขึ้นนี่ก็ดิ ตอนนี้เขาก็เอาป้าขึ้นก่อนเนาะ ป้าขึ้น
เทียบ เจ้าชิว่าแต่เนี่ยตัวนั้นมันออกต้นออก
ได้ลายเกินป้าก็ได้
โอ้ย หนักแต่ดิ
นักน้ำ
โอ้ย ว้า ว่าไล่พูด
ได้ลายเติบนี่เด้อเหือ
โอ้ตายคักบัดนี้หมูทีมคอยเบิด โอเคพี่น้องเฮาก็สิย่างออกไปแล้วเด้อมื้อนี้เด้อเอ้ย ไปมื้อนี้ ป้าก็ได้แล้ว หลังจากที่เฮามาใส่ไอ้งูประมาณ มาใส่ไว้สัก
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งเฮาก็มายกมื้อนี้แต่ว่าก็ได้หลายอยู่เด้
วันนี้ได้ลุดหน่อย
แต่ว่ามือเอ้ยเดี๋ยว อีก ประมาณครึ่งชั่วโมงที่เฮาสิไปยกอยู่พุ่นอีกรอ มือทางหานเฮามัวแต่เฮ็ดกับไอ้งูทางนั้นนะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเฮาสิเปลี่ยนอยู่พุ่นอีกเนาะโอเคตอนนี้เฮาก็กำลังสิออกแต่ชวน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตอนเฮาสิเทป้าเลยโอเคไป โอเคพี่น้อง เฮากำลังสิเทป้าเนาะอันนี้กระจักแม่งช่าง <laughs> ก็มาจักคืองูจงอ้างเลยมาเลยไปโอ้ย
มวยจีน
หาม
มวยจีนวะ
มวยจีนมวยไทยก็จัก ย่าสิเทป้าพร้อมกัน มาเบิ่งพี่เบิ่งพี่ท่านผู้ชม เออ นี่ป้าท่านผู้ชมเอ้ย
จะป่าจะหอยนำกันเลย
ป้าก็มีหอยเชอรี่
เอาปลาดุกไปใส่อัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาปลาดุกไปใส่ อยู่ ใน ถัง โอเค เดี๋ยว เฮากะ รอไปเบิ่งตอนเฮาสิยกตัวนั้นเลยเนาะตัวนี้เฮาขอเอาปลาไปเก็บก่อนเดี๋ยวรอเบิ่งยกอันนั้นเลยโอเค let's go
สิมาเฮ็ดหยัง
มายกปลาช่วย
นี่หอยเป่าบ่
มายกปลา หอยเป่า หอยเป่าใช่ โอเคเดี๋ยวจักหน่อยถ้าเบิ่งเฮาสิไปไล่มามันสิแตกกุบขับกุบขับกุบขับคือเขียดเนี่ย คือเขียดอันนี้ย่ำ เดือนหาเดือนหกนี่นะเขียดอยู่ก็ต้องแหงนะมันแล่นปั๊บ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  เห็นบ่เคยเห็นบ่
นี่หอยใหญ่ปะ
ท่านผู้ชมเคยเห็นบ่ ถ้าเห็นรอเบิ่งโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ่งภาพตอนเฮาไล่มาเนาะโอเคมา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  เอามาไล่ป้าเลยนี่
เก็บเงิน
เก็บหย่อนเลยเนาะ
เลือดไหล
โอเคทำอะไรป้าแล้ว หาเบิ่งหาเบิ่ง คือหินไล่เหรอดูสิ
อยู่นั่นไอ้ใส่ถังมันง่ายเลย มา
มาไปสหอดนี่
ไอ้ตัวเนี่ย มันตก มันจะบอกไปเยอะ เดี๋ยว ไปต้มกัน สองคนมันก็สิเร็วเลย ค่อย ปวดมือเลยไป
นี่
ค่อยไป
มา เดี๋ยวตามลง หยอดเลย
ไม่มา ย่าด้วยนะ
ไม่อยู่ที่ตีน
ไม่ไผ่ไปสองอันนะมัน
โอ้ มา มีลูก
ครับ
อีกมาอีก โมแมน แม่บลุง
ยาวใช่ไหมตัวนี้ เอาเดียวก็ได้มั้ง
อยู่บ่อันเดียว
ตัวนึงจะมันลอยน้ำน้ำบ่ ทุกคน ไม่เจ็บมือพันทุกคนเนี่ย ปลาปักไว้
โอ้
ตัวนึงตัวนึงมันลอยไปแล้วเดี๋ยวทุกคนเนี่ย
ไม่ดีกว่า
จับ หน่อยมาดมทำเด้นี่
เนาะ
ดมทำจะพ้นเลยบัด
โอ้อย่างลวงลายเลย
โอ้เต็มกระตาไปอยู่
พ่อหยุด stop โอ้ยฟังความข่อยทำไม
ไปจะเอาปูไปแจ้วมึงจักบ่นี่อุ้ยโหกัดมือไปเจ็บบ่เฮ้ย
โอ้ โอ้ย
มากัดพุ่นนะ
พูดลูกไปเลยพูด
เอาไปเผา
ไปจับเอามันเด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไล่มันมา
อะไรมาจากไหนล่ะปะ
มือจับล่วงไปเลย
โอ้ย โอ้ย
ล่วงเอาปู
นานมันลงมาเลยเห็นบ่ไปอยู่ไอ้ป้าเต็ม
โอ้ยปลาบูที่ไอ้นี่
ป้าบูพี่ไอ้ โอ้อย่างลวงลายเลยทุกคนเอ้ย
มันบ่ไหวแล้วนี่ ต้มกระตา
ไปแล้วไปแล้ว
จับเอาด้วย ให้มันไปได้มันคู่กันอ้อมก็ได้เลย นะ
อ้อมคุณพูดนี่
ปูในน้ำก็อ้อมเฮา ไม่เฮาบ่มี
กลับมาเลยลุงเอ้ย
มาเอามันรุดเหรอ บ่ห้อยอย่างนี้วะ โอ้ยออกนะปู
อย่างลวงลายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ มื้อนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้ว ก้อยหอย หอยจีแก้มเรา แต่บ่แม่นหอยแก้มเรานี่หอยกินกับเขาโอ้ยเนาะ ก็ อย่างลวงลายเลยเบิ่งนี่ทุกคนเบิ่งนี่ หลายขนาด อยู่ประเทศลาวมีบ่แบบนี้ก็ถามว่า ถ้าบ่เลี้ยงเองบ่ได้มีได้แบบนี้ นี่ก็เลี้ยงเองคือกันนี่
เลี้ยงในคลอง
อันนี้เฮาเลี้ยงไว้ เฮาก็มายก ประมาณ เฮาทิมเอ้ยเฮามาลงไว้ประมาณอาทิตย์หนึง เอาลงไว้อาทิตย์หนึง แล้วก็ พอครบอาทิตย์แล้วเฮาก็มายกกระเทียนสภาพประมาณนี้แหละ เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้เองอะนะ ว่าเฮาเลี้ยงไว้ประมาณให้หัวหันมาคู่มือคู่มือ เอาง่ายๆฮะลูกเนาะ
กระดูกเต็มยับเห็นบ่เนี่ย
กระดูกเอากระดูกไก่ไม่ใช่เอาปลาดุกแต่ว่าปลาดุกของเขา ลูกมันยกมองนี้ดีกว่าเขาว่า
อยู่นั่นแหละเจ้าอยู่ฝั่งนั่นแหละ
ฟังนี่บ่
ล็อกคนอยู่ด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยยุ่งกับครบ มาเลย
ไปแล้ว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 
กูไปแล้วไปแล้ว
เอามากันดีกว่า
เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนอันนี้ เฮาได้ เฮาเอาขึ้นหมดแล้ว เฮาเอาขึ้นเต็มหมดแล้วเฮาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ไอ้เบิ่งนี่กะละมังวะเนี่ย
สิพาไปเบิ่งอยู่กะละมังคันมัก
กะละมังทางแตก
ก็กดไลค์ คันฮักก็กด Subscribe คันถึกใจก็กดกระดิ่ง เด้อท่านผู้ชมเด้อ จำคำว่าเพิ่นไว้เด้อคันมักก็กดไลค์คันถึกใจก็กด Subscribe หั่นนะ คันมักแห้งอะไรก็ให้กดกระดิ่ง
กระดิ่งดังดิ้งดิ้ง
เออสั่นกระดิ่งไว้กิ้งกิ้งกิ้งเดี๋ยวสิพาไปนี่
ปานงูซิ่ง
โอ้ย ใส่มันเข้ากระเป๋าเลย
มันเข่ามาแล้วเนาะ
โอ้ย
ไม่ให้มันออกลำบากเลย หายาก
ใช่นะ
หากินลำบากลำบน
โอ้ย
จะตื่นเด้อบักใดที่ปักมือผม
จัดการมึงเนาะ
เพาะหัวมึงกระคักอยู่คือ นี่ คือเก็บไปไว้มันก็ยังหลายอยู่นะ
โอ้ย บริมดง่ายเด้ยังไรเด้นี่
2 3ตัวเนาะ
ยัง4-5โต้เท่านั้นนี่
2 3 6แก 90
2 3 6อีกเด้อไปกระชิบอีกเด้อ กามือนี่บ่มีหยังละหาย นี่แหละสภาพของ คนมาอันนี้จากบ้านมาใกล้สภาพของคนจากบ้านมาใกล้ประมาณนี้เนี่ยหากินเองพี่น้องก็มาชื่อเขาคู่มือคู่มือกะ เงินก็แห้งหมดลงหน่อยลงหน่อยลงคู่มือคู่มือ ขนาดบ่ชื่อเขาก็ยังว่า เงินยังบ่เหลือในกระเป๋าเนี่ยคิดเบิ่ง
อาเบียร์มัดวัน
นางแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชมมา กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้มา กดมาหลายๆเด้อ
จ่ายค่าน้ำมัดวัน
จ่ายค่าน้ำเบิดน้ำอันนี้ บ่อยากบอกกันนะบ่ได้เดี๋ยว ครับ
น้ำมัน น้ำในโอ่ง
มีคนมาติดตามหลายๆนะถ้ามีคนมาติดตามหลายๆเดี๋ยวเฮาสิพา เฮ็ดคลิปมันอีก ถ้าคนมาติดตามหลายเดี๋ยวเฮามีอันนี้เลยนะ ตา ผู้ติดตามทะลุมือได้หัน บ่าวเพิ่นสิ จะลองให้เลย จะลองครั้งยิ่งใหญ่ ไปซื้อเบียร์มาเอาไปซื้ออันนั้น ฉีดใหม่ที่ยากกินนะ ถ้าผู้ติดตามทะลุเป้ามือได้หันนะ ก็มาติดตามบ่าวเพิ่นเรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาก็ไปพอ แล้วตอนเฮาสิ เอาป้าไปถอกก่อนตอนนี้เฮาก็ขออนุญาตเอาป้าก่อนเนาะ เอาเทศเนี่ยผมเบิ่งพุ่น กระซ้ำใหญ่หนึ่ง เบิ่งได้กระซ้ำใหญ่เดียว
ยกไปพูดบนดอกไปทางนู้นเนาะคนน้อยเอ้ย
โอ้
บ่เข้าบ่ได้คัดออกเนาะคนน้อยเนาะ
ได้เต็มกระซ้ำ
คนน้อยคัดออกดิ คัดออกเอารุ่นนี้ไว้จะหาเนี่ย คัดดูน้ำเจ้า
โอเค กะ
นี่สีไหนเด้อ
โอเคเนาะ เฮากะ
รุ่นบ่เบาะนะครับ
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเฮาจะมาพอกันใหม่โอเควันนี้กะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามช่องบ่าวพลเด้อโอเควันนี้ขอปิดคลิปตรงนี้เนาะ